วันนี้เราจะมาใส่ สปริงคันสตาร์ทนะครับของรถเกียร์ออโต้นะครับสปริงตัวนี้จะใส่ยากมากนะครับเราต้องมีเทคนิคนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเทคนิคการใส่กันเลยนะครับ คันนี้คือกิ๊บล็อกมันหลุดนะครับกิ๊บล็อกมันหลุดมันก็เลยทำให้ เฟืองมันหลุดเข้าไปนะครับทำให้เวลาสตาร์ทมันสตาร์ทยากนะครับสตาร์ทและฝืดนะครับ เราแก้ไขง่ายๆโดยการถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวมาชมเทคนิคการใส่กันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆวิธีการใส่นะครับให้เราทำการ เกี่ยวไว้ตรงนี้นะครับให้เราเกี่ยวไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ดันตรงนี้ให้ลงล็อกนะครับ พอดันตรงนี้ลงล็อกแล้วนะครับเราก็มาใส่กิ๊บล็อกนะครับ ใส่กิ๊บล็อกฝั่งนี้นะครับ สปริงตัวนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะครับใส่กิ๊บล็อกก่อน ล็อกก่อนนะครับ โอเค อันนี้เราใส่กิ๊บล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ ใส่กิ๊บล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็งัดสปริงมาเกี่ยวไว้ตรงนี้นะครับ สปริงตัวนี้มันแข็งนะครับเพื่อนๆต้องระวังมันดีดใส่นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ มันก็ที่เหลือก็คือเราก็เอาสปริงตัวนี้งัดมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับมันจะลง เฟืองตัวนี้มันจะลงยากนะครับ มันจะลงล็อกยากนะครับเห็นไหมครับง่ายๆนะครับ ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแก้ไขคันสตาร์ทฝืดนะครับถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนี่ยคันสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้เวลาที่เราเหยียบลงไปมันจะฝืดนะครับ ฝืดไม่ยอมเด้งขึ้นนะครับมันจะไม่ยอมเด้งคืนออกมานะครับเราต้องใช้มือดึงนะครับแบบนี้แก้ไขง่ายนะครับแก้ไขได้ไม่ยากนะครับเราจะ แก้ไขโดยการนะครับเปิดฝาครอบสายพานออกมานะครับ แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นตรงเฟืองสตาร์ทหรือว่าแกนสตาร์ทตรงนี้นะครับมันจะมีเฟืองอยู่นะครับให้เราถอดมาเป่าทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นด้วยจาระบีกับน้ำมันเครื่องนะครับมันก็จะสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเรา มาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวที่มันทำให้คันสตาร์ทเราฝืดเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้มันฝืดนะครับเดี๋ยวเราก็ หล่อลื่นด้วย น้ำมันเครื่องกับจาระบีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ดู ผมจะใช้เท้าเหยียบนะครับสตาร์ทนะครับ นี่ครับแล้วมันไม่ยอมเด้งนะครับดูสิครับ มันฝืดนะครับ ดันลงมา นี่เลยนะครับเพื่อนๆเราเจอปัญหาแล้วนะครับคันนี้ไม่ธรรมดานะครับถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยเราสามารถหล่อลื่นจาระบีแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแต่สำหรับคันนี้เจอปัญหาก็คือว่าไอตัวเฟืองตัวนี้นะครับเฟืองตัวนี้มันถอยออกมานะครับมันถอยออกมาทีนี้มันถอยออกมาแล้วมันมาเบียดกับฝาครอบตรงนี้นะครับพอเบียดกับฝาครอบแล้วมันก็เลยทำให้ฝืดนะครับถ้าเราจะหยอดเฉพาะจาระบีหรือว่าน้ำมันเครื่องลงไปมันก็จะยังใช้ไม่ได้นะครับให้เราทำการแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ หลักๆก็คือว่าสปริงตัวนี้มันหลุดนะครับสปริงตัวคืนตัวนี้มันหลุดพอมันหลุดปุ๊บเนี่ยมันจะมาลง ในแกนตัวนี้ครับมันจะลงไปในแกนมันเลยทำให้สปริงตัวนี้มันเด้งออกมาไม่สามารถที่จะดันเข้าไปได้นะครับเราต้องดันสปริงตัวนี้เข้าลงไปในร่องก่อนแล้วถึงจะ ดันแกนตัวนี้เข้าไปได้นะครับ ปกติแล้วแกนตัวนี้ด้านในเนี่ยมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับกิ๊บล็อกอยู่ด้านในเพื่อป้องกันไม่ให้แกนตัวนี้มันเคลื่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราล้มหรือว่ามีการกระแทกโดนแกนตัวนี้แรงๆนะครับแกนตัวนี้มันก็จะเด้งออกมาฝั่งนี้นะครับมันเลยทำให้สปริงเนี่ยมันตกอยู่ สปริงอ่ะมันตกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้มันก็จะดันคืนไม่ได้นะครับเราต้องแกะออกมาลักษณะแบบนี้แล้วถึงจะ ได้ทำการดันคืนนะครับพอดันคืนแล้วเราก็ต้องมาทำการแก้ไขล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแกะซีลกันฝุ่นตรงนี้ออกแล้วก็จะต้อง ดูนะครับดูกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกของแกนตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาเนี่ยมันจะใส่ยากมากนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันเป็นซีลกันฝุ่นเฉยๆนะครับมันไม่ได้กันน้ำมันนะครับซีลกันฝุ่น อันนี้เราแงะออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ต่อได้นะครับ นี่ครับมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับถ้ากิ๊บล็อกตรงนี้มันหลุดนะครับมันหลุดมันไม่ลงไปในร่องเนี่ย เฟืองตัวนี้มันก็จะเด้งออกมานะครับ เราจะต้องทำการดัน สปริงให้อยู่ในร่องแล้วก็งัด ตัวนี้ลงไปนะครับมันถึงจะ ตีกิ๊บล็อกตัวนี้ให้อยู่ในร่องได้นะครับตัวนี้มันจะไม่สามารถที่จะลงร่องได้เพราะว่าสปริงมันค้ำอยู่นะครับสปริงตัวนี้มันค้ำอยู่ นี่เลยนะครับแกนตัวนี้มันจะมี แกนตัวนี้ สปริงชุดนี้มันจะใส่ยากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใส่กันนะครับมันก็มีเทคนิคอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับเราต้องแกะออกมาถึงจะใส่ได้นะครับ ต้องแกะออกมาก่อนนะครับมันถึงจะใส่เข้าไปได้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นร่องกิ๊บล็อกนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากิ๊บล็อกตรงนี้มันหลุดเนี่ยมันจะเด้งออกมานะครับ พอเด้งออกมาแล้วมันจะตีคืนไม่ได้นะครับมันต้องถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาก่อน นะครับตัวนี้อยู่อย่างนี้นะครับ วิธีที่เราจะใส่สปริงตัวนี้ได้นะครับ หลักๆแล้วก็คือว่าเราตรงนี้มันจะเป็นที่เกาะสปริงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยที่เกาะสปริงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอันนี้คือปกติของมันใช่ไหมครับ แบบนี้เราจะ ถ้าเกิดแบบนี้เราจะใส่ยากนะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนเราจะต้องทำการ ทำ ล็อกใหม่นะครับเราทำล็อกใหม่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจียเป็นล็อกใหม่อยู่ตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะใส่สปริงพอใส่สปริงได้แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนตรงนี้ลงไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแต่ว่าอันดับแรกเราต้องเจียนะครับเจียร่องบ่าตรงนี้ให้มันสปริงอยู่ในร่องตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจียให้เป็นร่องก่อนนะครับ สปริงตัวนี้ยอมรับว่ามันใส่ยากนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเทคนิคง่ายๆนะครับก็แนะนำมาได้เลยนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำการเจียนะครับ เจียร่องสปริงขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเราจะเอาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ดัดลงไปให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละก่อนที่เราจะแก้ไขอย่างอื่นนะครับให้เรามาทำการแก้ไขร่องตัวนี้ก่อนนะครับ ร่องตัวนี้มันตื้นไปนิดนึงนะครับเราก็จะใช้ ใบเลื่อยนะครับซ้อร่องใหม่นะครับร่องมันตื้นไปนิดนึงนะครับ พอร่องมันตื้นแล้วเดี๋ยวคลิปล็อกมันก็จะหลุดอีกนะครับ เราใช้ใบเลื่อยนะครับซ้อร่องใหม่นะครับให้ร่องมันลึกอีกนิดนึงนะครับ คลิปล็อกมันจะได้อยู่ได้นาน นี่นะครับอันนี้เราซ่อนร่องใหม่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ซ่อนร่องเนี่ยร่องมันตื้นเนี่ยเดี๋ยวเวลากระแทกนิดเดียวมัน คลิปล็อกตัวนี้มันก็จะหลุดออกมาอีกนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลย ยอมรับว่าสปริงตัวนี้ใส่ยากนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากมีประสบการณ์ในการใส่ก็ลองนะครับลองแกะออกมาได้เลยนะครับอันนี้ผมได้ทำการเจียออกแล้วนะครับ เจียออกไปแล้ว นะครับให้มันอยู่ในร่องแบบนี้นะครับแบบนี้ใส่แบบนี้ก่อนนะครับแล้วพอใส่เข้าไปแล้วเราถึงจะเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สปริงกันเลยนะครับผมจะเอาปลายสปริงเนี่ยเกาะไว้กับตำแหน่งใหม่ที่ผมเจียไว้นะครับ เกาะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สปริงกัน ปลายสปริงตัวนี้เรายังไม่ต้องเกาะนะครับเราเอา พักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พักไว้ฝั่งนี้ก่อนแล้วเราก็ใส่ เฟืองสตาร์ทให้อยู่ในตำแหน่งนะครับ ให้สปริงมันลงล็อกนะครับถ้าไม่ลงล็อกเนี่ยมันจะไปยันเฟืองนะครับมันจะไปยันแกน เฟืองสตาร์ทอยู่ ให้มันลงในร่องนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับถ้าสปริงตกไปในร่องเนี่ยมันจะทำให้เราใส่ เฟืองสตาร์ทตัวนี้ไม่เข้านะครับ ต้องให้สปริงนะครับ อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับมันถึงจะเข้าได้นะครับ ปลายของสปริงตัวนี้นะครับปลายสปริงมันต้องอยู่ใน ร่องที่เราเจียไว้เมื่อกี้นะครับ มันถึงจะใส่ได้นะครับถ้าเราไม่เอามาใส่ตรงนี้นะครับมันจะเคาะไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กิ๊บล็อกกันนะครับ สิ่งที่สำคัญก่อนที่จะใส่คลิปล็อกคือเราต้องหาอะไรมาหนุนเฟืองสตาร์ทตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมหาเหล็กนะครับ มาหนุนไว้นะครับ เพื่อที่เวลาที่เรากด แกนสตาร์ทลงไป มันจะไม่หลุดลงไปนะครับ ให้เราหาอะไรมาหนุนไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ นะครับคีมถ่างนะครับ คีมถ่าง ถ่างตัวล็อกเข้าไปนะครับ อยู่ในตำแหน่งนะครับ เมื่อกี้เราใส่สปริงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่ตัวล็อกนะครับ พอใส่ตัวล็อกเสร็จแล้ว มันก็จะอยู่ในตำแหน่งนะครับ มันจะเคลื่อนตัวไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการโยกสปริงนะครับ ใส่ เกี่ยวไว้ในตำแหน่งเดิมของมันนะครับ สปริงตัวนี้มันแข็งอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆระวังนะครับ ผมจะเกี่ยวไว้ในตำแหน่งเดิม มันจะมีเสานะครับสำหรับเกี่ยวสปริงอยู่นะครับ อันนี้เกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใส่ตามแบบนี้มันจะใส่ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็จะเกี่ยวเอา ปลายสปริงนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมเอาปลายสปริง นะครับ อันนี้ผมเคาะลงไปอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ หลักๆแล้วเราก็ต้องทำการ เอาปลายสปริงนะครับ ทำเหมือนที่ผมแก้ไขแบบตอนแรกนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งเดิมมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หล่อลื่นด้วยน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ใส่ ซีล ตัวนี้จะเป็นซีลกันฝุ่นเฉยๆนะครับ ซีลกันฝุ่นตัวนี้สามารถเอามา กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันบิดมันเบี้ยวก็แต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ มันเป็น ซีลกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นกันน้ำไม่ให้เข้าไปใน ชุดเฟืองสตาร์ทนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีของใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่มีของใหม่ก็ใช้ของเก่าได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ซีลน้ำมันนะครับ เป็นซีลกันฝุ่นกับซีลกัน น้ำเฉยๆนะครับ ใส่จระบีเรียบร้อยแล้วก็ ประกอบเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราจะ test นะครับเราจะใส่คันสตาร์ทก่อนนะครับ วิธีจะใส่คันสตาร์ทเราต้องหาเหล็กมารองด้านล่างนะครับเพื่อที่เราจะ ตอกคันสตาร์ทเข้าไปนะครับ คันสตาร์ทตัวเนี้ย ถ้าเราตอกไปเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บล็อกมันจะหลุดนะครับให้เราระวังนะครับเราต้องหาอะไรมารองด้านล่างไว้ก่อนนะครับรองเฟืองสตาร์ทไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ตอกตัวนี้ลงไปอันนี้ผมตอกเบาๆนะครับเพราะว่าเรา test เฉยๆนะครับเดี๋ยว เราใส่เฟืองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาหาตำแหน่งในการใส่ทีนะครับ อันนี้เหล็กที่รองอยู่ด้านล่างนะครับเราต้องรองเหล็กไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยว เฟืองสตาร์ทมันจะหลุดอีกนะครับนี่ผมเอาตัวนี้รองไว้นะครับเนี่ยรองลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเราไม่ลองนี้ตอกเข้าไปมันหลุดแน่นอนนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาลอง สตาร์ทกันเลยนะครับก่อนอื่น เรายังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับเราถึงจะหาตำแหน่งของคันสตาร์ทได้นะครับ ใส่ตัวนี้แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับตัวนี้สามารถใส่จาระบีกับน้ำมันหล่อลื่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันแยกกับสายพานนะครับ เราสามารถหล่อลื่นได้นะครับตรงนี้ มันไม่เกี่ยวกับ สายมันไม่เกี่ยวกับสายพานนะครับมันไม่โดนสายพานอยู่แล้วนะครับเราสามารถหล่อลื่นด้วยจาระบีกับน้ำมันเครื่องได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใส่นะครับเราต้องเหยียบก่อนนะครับเหยียบเพื่อที่เฟืองตัวนี้มันยกขึ้นมาเราถึงจะใส่ตัวนี้ได้นะครับมันมีแหวนอยู่นะครับให้เรา ทำการเอาแหวนใส่ไปก่อนนะครับถ้าเราไม่ใส่แหวนก่อนมันจะไม่เข้านะครับเอาแหวนใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเวลาเรา test เราต้องเอามือกดไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งออก เห็นไหมครับพอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาหาตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ที่ผมได้ mark เอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ถอดออกมานะครับถอดออกมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับผม mark ตำแหน่งไว้แล้วนะครับ เวลาที่เราจะใส่คันสตาร์ทเราต้องหาอะไรมารองด้านล่างนะครับถ้าเราไม่รองเนี่ยตอกเข้าไปเดี๋ยวกิ๊บล็อกหลุดนะครับได้ทำงานใหม่อีกรอบนะครับอันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้ว นะครับเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เรา mark ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้สามารถหล่อลื่น น้ำมันเครื่องหรือว่าจาระบีได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับเห็นไหมครับลื่นเลยนะครับ ถ้ากิ๊บล็อกมันดีอยู่นะครับเราสามารถ สตาร์ทเท้าได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องเอามือกดไว้นะครับกดเฟืองสตาร์ทไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งออกมานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝานะครับปิดฝาปิดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ได้อยู่นะครับได้อยู่ ใส่น็อตเลยนะครับ ตัวเนี้ย ตรงนี้เราห้ามตอกกระแทกโดยตรงนะครับ ถ้าเราตอกแบบเนี้ย มันจะทำให้กิ๊บล็อกมันหลุดได้นะครับ ให้เรา เวลาที่เราจะตอกเราต้องหาอะไรมาลองตรงนี้นะครับลองตรงนี้ไว้มันถึงจะตอกได้นะครับ ถ้าเราไม่ลองเนี่ย เวลาที่เราตอกแบบเนี้ยตอกเปล่าๆเนี่ย กิ๊บล็อกมันหลุดได้เลยนะครับพอกิ๊บล็อกหลุดสปริงมันก็จะหลุดตามนะครับ เห็นไหมครับวิธีการนี้ง่าย ๆ นะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็คือมันเป็นรอยจาก ชุดนี้มันหลุดออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลย นะครับ ง่ายๆนะครับ ปัญหาหลักก็คือการใส่สปริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเทคนิค ใส่สปริงมันจะใส่ยากนะครับ เราก็เพื่อนๆสามารถใช้เทคนิคอันเดียวกับผมได้เลย ครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเทสกันอีกทีนะครับ นะครับ